สวัสดีค่ะ อี พี นี้จะมาพูดถึง TP หรือว่า Take Profit นะคะ Take Profit หรือว่าอะไรที่ทุกคนใฝ่ฝันนะคะ Take Profit หรือ TP เนี่ยคือจุดที่เราตั้งไว้ว่าตั้งเป้าไว้ว่าน้องจะไปตรงนี้แล้วเราได้กำไรนะคะ ก็คือเป็นจุดที่เหมือนว่าจุดที่ทำกำไรให้เราแล้วก็พอใจกำไรตรงนี้อะไรประมาณนั้นนะคะ TP เนี่ยอาจจะตั้งหรือไม่ตั้งก็ได้ในการในการในโปรแกรมอะนะคะ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วอะการตั้ง TP ก็เป็นความสำคัญอีกอันนึงคือการตั้ง TP ก็คือการเหมือนถ้าเป็น เอส แอล ก็คือจุดยอมในใจใช่ไหมคะ แต่ TP ก็คือจุดที่จะเก็บเอากำไรพูดง่ายๆแบบนี้ดีกว่า คือจุดที่เราตั้งเป้าว่าเราจะทำกำไรเก็บกำไรตรงนี้นะ ก็คือในการเคลื่อนที่ของกราฟหรือทองคำหรืออะไรก็ตามอะค่ะ มันจะไม่มีการขึ้นอย่างเดียวหรือว่าลงอย่างเดียว เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จุดเก็บจุดปิดเอากำไร เราก็จะได้เปรียบตลาดนะคะ